มาฟังเรื่องนี้กันบ้างนะคะ เรื่องของแกล้งโอนเงินผิดบัญชีค่ะ มิจฉาชีพจะแกล้งโอนเงินผิดนะคะ แล้วก็จะโทรหรือว่าส่งข้อความมาตามเบอร์ที่ตรงกับบัญชีพร้อมเพย์หรือแอดไลน์มาแจ้งว่าโอนเงินผิดบัญชีค่ะ และขอให้เรานั้นโอนเงินคืนเข้าไปอีกบัญชีหนึ่งนะคะ ถ้าหากหลงกลก็จะกลายเป็นทางผ่านเงินผิดกฎหมายค่ะ เจอแบบนี้ ไม่เชื่อนะคะ แล้วก็ไม่รีบโอนนะคะ รู้ไว้ 5 สิ่งที่จะต้องทำเมื่อมีเงินโอนเข้ามาผิดบัญชี จะทำยังไงบ้างก็คือไม่โอนคืนเองค่ะ และไม่นำเงินไปใช้ด้วยนะคะ ให้ขอชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่อกลับ ของคนที่เขาโทรหาเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็รีบติดต่อธนาคารเพื่อตรวจสอบว่า เขาโอนเงินมาผิดบัญชีจริงหรือเปล่านะคะ หากโอนเงินผิดบัญชีจริง ธนาคารก็จะติดต่อขอให้เรานั้นยินยอมให้ธนาคารเป็นผู้ดำเนินการดึงเงินกลับไปยังบัญชีต้นทางให้ค่ะ แล้วก็ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ และถ้าหากท่านต้องการที่จะ โทรหา ทางหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่าน ถูกมิจฉาชีพหลอกนะคะ ให้โทรไปที่ 1441 ค่ะ